ออกเดินทางกันแล้วค่ะทุกคน วันนี้ไปชั่งน้ำหนักกันนะคะ ระหว่างทาง เติมพลังกันก่อน ถึงห้องแล้ว สำรวจห้องพัก ติ๊ง <laughs> สำรวจห้องพัก นี่ อันนี้เป็นห้องพักที่แม่กับมาวินจะนอนกันคืนนี้ 2 คืนค่ะ นะ 2 คืนก็จะนอนกันอยู่ที่นี่ ไปแล้ว มาวิน มาวินโบกมือให้แม่หน่อย ถึงแล้ว ไปชั่งน้ำหนักกันค่ะทุกคน
ไม่แน่ใจนะว่าหนูจะเกินหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานหนูชั่งที่ยิมเทควันโดอ่ะหนู22แล้ว
ถึงแล้วนะ
จากตอนแรกหนู21หนูดีใจ น้ำหนักเพิ่ม
เราเตะรุ่นไม่เกิน 23 กิโล
ใช่
อ่ะไป เดินไปเลย ไปเอา ID card ก่อนลูก กำลังไปชั่งน้ำหนักนะคะ ได้รับ ID card แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ก็ ไปลองชั่งน้ำหนักดูก่อน เขายังไม่เปิดชั่งนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปลอง วิน ทางนี้ สวัสดีค่ะ
ใช่แม่
เข้าไปลองชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ เข้าไปลองเดียวเข้าไปเลย มาวินเข้าไปเลย เดี๋ยวลอง test ดูก่อน มาวินเตะไม่เกิน 23 กิโลนะคะ ฮะ โอ้โห เหลือ ลงมา ไหนบอกน้ำหนักขึ้นแล้วไง ไหนบอกน้ำหนักขึ้นแล้วไง
น้ำหนักมันลด
โอ้ยไปไปไป
น้ำหนัก
ไปกินเลย กินเยอะๆเลย ชั่งน้ำหนักผ่านแล้ว เท่าไหร่
20
เงียว
เขาบัง
20เท่าไหร่
20.9
20.9 โอ้โห มาวินต้องเพิ่มน้ำหนักเยอะเลยนะ
20.97
อ่ะ ไป กินข้าวเยอะๆ
ไม่กินแล้วอยากหนูแหละ